นะ
อ่ะหมด อืม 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 อืมอืมอืมแค่ลูกก็น้อยหนึ่ง
เราไม่บีบ ทำไง ทำไงอะปิ ปึ๊กออกมาละแค่นี้พอ นี่ กัดละ
เดี๋ยว อืมอืม อืมหลัง
เร็วความเร็วความเร็วอยู่เร็ว
เออ
เร่งสายพานขึ้นไปอุ้ยหล่นเลยไอ้ปี
ปิดตาข้างหนึ่ง โอ้
กินไม่ทัน
เฮ้ยอย่าให้หกนะ
ห้ามหก ห้าหกแม้แต่ครั้งเดียวก็คือจะหยุดสายพานนี้จะหยุด จะหมดแล้วจะหล่นจะหล่นจะหล่น จะหล่นโอ้
อืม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  ลิ้นวืด
ลูด อุ้ย
อุ้ย
โบนัสแท็ก
ว้าว
โอ้โหโบนัสโบนัส
อืม
หมดอุ้ยอุ้ยชกเลย นี่ เสพ นี่
สุดท้ายละสุดท้ายสุดท้าย อือหือ
ไหนอ้าปากดิ
โอ้ย เลย